กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังวางแผนครอบครัวกันอยู่นะครับ นั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนที่จะมีลูกนั่นเอง เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลย เพื่อให้เราสามารถสร้างการเริ่มต้นที่ดีที่สุดให้กับเจ้าตัวเล็กได้ โดยอิงจากข้อมูลทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ล้วนๆเลยครับ เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าการตั้งครรภ์ที่แข็งแรงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันควรจะเริ่มต้นขึ้นตอนไหนกันแน่ หลายคนก็คงจะนึกถึงวันที่เห็นขีดสองขีดบนที่ตรวจครรภ์ใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นก่อนหน้านั้นนานมากเลยครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ และนี่คือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ตั้งแต่เรื่องของรากฐานสำคัญเลยว่าทำไมต้องเตรียมตัว การไปพบคุณหมอ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ การนับวัน การเตรียมสภาพจิตใจ ไปจนถึงเรื่องของอายุและปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องครับ เอาละไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย นั่นก็คือรากฐานที่สำคัญครับ เพราะว่าสุขภาพของลูกเราในอนาคตเนี่ยมันถูกกำหนดมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะรู้ตัวซะอีกว่ากำลังจะตั้งครรภ์ครับ และจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันคือการเดินทางร่วมกันของคนสองคน เป็นเรื่องของทีมที่ต้องจับมือกัน มีความฝันแล้วก็มีความตั้งใจเดียวกันครับ เอาละครับ พอเรามีความตั้งใจแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนแรกที่จับต้องได้กันจริง ๆ เลย นั่นก็คือการจูงมือกันไปพบคุณหมอครับ เพื่อที่จะเช็คสุขภาพพื้นฐานของทั้งคู่เลย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆจริง ๆ โห ประโยคนี้บอกเลยว่าจี๊ดมากครับ คนรูปร่างดีร่างกายแข็งแรงไม่ได้หมายความว่าเชื้อจะดี นี่คือความจริงที่อาจจะทำลายความเชื่อเดิมๆของหลายคนไปเลยนะครับ และเป็นเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมคุณผู้ชายถึงต้องไปตรวจสุขภาพด้วย ไม่ใช่แค่หน้าที่ของคุณผู้หญิงฝ่ายเดียวครับ ทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับว่าต้องตรวจอะไรบ้าง หลักๆ เลยคือทั้งคู่เนี่ยจะต้องตรวจคัดกรองโรคทางพันธุกรรมที่พบบ่อยในบ้านเรา อย่างธาลัสซีเมีย แล้วก็โรคติดเชื้อต่างๆ แต่ไฮไลท์สำคัญสำหรับว่าคุณพ่อเลยนะครับ ก็คือการวิเคราะห์อสุจิครับ คุณหมอจะดูทั้งจำนวน การเคลื่อนไหว ความแข็งแรง เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่ากองทัพของเราเนี่ยพร้อมรบจริง ๆ โอเค เมื่อเช็คสุขภาพพื้นฐานแล้วว่าผ่าน ก็ถึงเวลามาสร้างบ้านที่ดีที่สุดให้กับลูกของเราแล้วล่ะครับ ซึ่งบ้านที่ว่าเนี่ยก็คือร่างกายของเราทั้งสองคนนั่นเอง ทีนี้มาดูกันครับว่า เราจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่กันได้ยังไงบ้าง นี่คือลิสต์ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นบัญชีดำที่ทั้งคู่ต้องช่วยกันเลิกให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่แอลกอฮอล์หรือยาบางชนิดที่ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน คือสารพวกนี้มันส่งผลโดยตรงกับคุณภาพของทั้งไข่แล้วก็อสุจิเลย โดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยเรียกว่าเป็นยาพิษสำหรับกองทัพอสุจิเลยก็ว่าได้ครับ ตัวเลขนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สาม เดือน นี่คือระยะเวลาปลอดภัยที่เราจะต้องเว้นช่วง หลังจากหยุดยารักษาสิวบางกลุ่ม หรือหลังจากฉีดวัคซีนบางอย่าง เช่น หัดเยอรมัน ก่อนที่จะเริ่มวางแผนมีน้องนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของลูกในท้องของเราครับ และนี่คืออีกหนึ่งตัวเลขมหัศจรรย์สำหรับว่าที่คุณแม่ครับ สี่ร้อย ไมโครกรัม คือปริมาณของกรดโฟลิกที่ควรทานทุกวันล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือนนะครับ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันชิ้นสำคัญเลย ที่จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องความผิดปกติของสมองและไขสันหลังของลูกได้เยอะมากๆเลยครับ และแน่นอนครับว่านอกจากวิตามินเสริมต่างๆ แล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการกลับมาดูแลพื้นฐานของร่างกายให้ดีที่สุด ทั้งเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นี่แหละครับ คือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่เงินก็ซื้อไม่ได้ เอาละครับ เตรียมปฏิทินกันให้พร้อมเลย เพราะว่าตอนนี้เราจะมาทำภารกิจตามหาช่วงเวลาทองกันแล้วครับ มาดูกันว่าจะจับจังหวะการตกไข่เพื่อเพิ่มโอกาสให้มากที่สุดได้ยังไง วิธีคำนวณง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีรอบเดือนปกติประมาณ ยี่สิบแปด วัน ให้เริ่มนับวันแรกที่มีประจำเดือนเป็นวันที่ หนึ่ง แล้วนับต่อไปอีก สิบสี่ วัน วันนั้นแหละครับคือวันตกไข่โดยประมาณ ซึ่งช่วงเวลาทองก็คือวันนั้นบวกลบ หนึ่ง วันครับ แต่ก็ต้องจำไว้นะครับว่าถ้าพยายามมาเป็นปีแล้ว น้องยังไม่มาสักที การไปคุยกับคุณหมอก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย แล้วก็นอกจากจะนับวันแล้วยังมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะครับ เช่น หลังจากเสร็จภารกิจแล้วลองนอนนิ่งๆ ใช้หมอนหนุนสะโพกให้สูงขึ้นสักหน่อยสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็การเว้นช่วงวันเว้นวัน ก็จะช่วยให้กองทัพอสุจิของเรามีเวลาได้สะสมกำลังพล แล้วก็แข็งแรงเต็มที่ครับ ร่างกายพร้อมแล้ว แต่ใจล่ะครับ พร้อมหรือยัง นี่เป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่หลายคนมักจะลืมคิดถึงเรื่องนี้ไป นั่นก็คือการเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับการเดินทางทางอารมณ์ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้เข้าใจตรงกันเลยก็คือ อารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนต่างๆเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากฮอร์โมนในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับ ไม่ใช่การคิดไปเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ว่าคุณแม่ใจดีกับตัวเองให้มากๆ และอยากให้ว่าคุณพ่อเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องรูปร่าง ความรู้สึกเศร้า หรืออารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับ และทางออกที่ดีที่สุดก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง นั่นก็คือการสื่อสารครับ การพูดคุยกันอย่างเปิดอก และพยายามเข้าใจซึ่งกันและกัน คือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแกร่งครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถวางแผนรับมือกับมันได้ นั่นก็คือเรื่องของอายุและปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ที่เราต้องเอามาพิจารณาด้วยครับ ถ้าเราดูจากข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วงเวลาทองสำหรับการตั้งครรภ์ก็คือช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีครับ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าอายุอื่นจะตั้งครรภ์ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องมีการดูแลที่พิเศษขึ้น แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมาครับ สำหรับใครที่วางแผนจะมีน้องหลังอายุ สามสิบห้า ปี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมตัวและดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับ เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างเพิ่มขึ้นมา เช่น ความดันสูง เบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือว่าภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งก็คือภาวะความดันโลหิตสูงที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนั่นเอง ดังนั้นการฝากครรภ์แล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆครับ สุดท้ายนี้ครับการเตรียมตัวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยอยากให้มองว่ามันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรือเป็นภาระเลยนะครับ แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักและความใส่ใจ มันคือของขวัญชิ้นแรกสุดที่เราสามารถมอบให้กับลูกได้ เป็นการสร้างจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ